เลิกไอ้ มากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่งก็คือสองมากกว่าสองก็คือ หยุด หยุดล่าเดี๋ยวนี้หยุดล่าเดี๋ยวนี้ หยุดล่าเดี๋ยวนี้ตายหนึ่ง ไปว่องขมึงอ่ะ ตบนะ แล้วใครอีกคนดอง อาวุธพังแล้ว เลิกดิ ออกไปจากบ้านกู โอ๊ย นี่บ้านนะไม่ใช่ซ่อง
Nope.
อ๋อ อ๋อ เรื่องราวเป็นงี้อ๋อ บล็อกสนั่นแซฟ อ๋อตำแตง บล็อกสนั่นแซฟ เรื่องราวเป็นงี้ งี้ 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 <laughs>